Smart Trade กับ Classic Gold โทร 0 2618 0808 พูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับผมวันนี้นะฮะจะเป็นการซื้อขายวันสุดท้ายของซีรีส์ G แล้วสำหรับตัว Gold Futures ขอคำแนะนำหน่อยครับ
ค่ะก็สำหรับนักลงทุนที่ลงทุนซีรีส์ G นะคะก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่ามี
ครับ
long position อยู่นะคะก็หาจังหวะปิดทำกำไรนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ยังขาดทุนแล้วก็อยากจะ roll over นะคะก็ลองดูว่าถ้าเกิดว่าปิดทำกำไรแล้วก็เข้ามาซื้อซีรีส์ J ต่อนะคะก็ลองดูจังหวะที่มีการย่อตัวนะคะก็เข้ามาสะสมซื้อซีรีส์
อืม
J ต่อไปได้นะคะเพราะว่าวันนี้นะคะก็ดูว่าราคาทองคำนะคะในช่วงเช้าก็อาจจะมีโอกาสย่อตัวนะคะเนื่องจากราคาทองคำก็ไม่สามารถยืนอยู่เหนือ เส้นค่าเฉลี่ย 4 วันได้นะคะ
ครับ
ก็ลองดูรับแรกนะคะก็อยู่ที่บริเวณ 1,764 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะรับต่อไปก็ที่ระดับ 1,756 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะก็ดูว่าถ้าเกิดว่าไม่สามารถยืนอยู่ที่ระดับ 1,756 เหรียญนะคะก็อาจจะมีการส่งสัญญาณลบมากขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามรายสัปดาห์นะคะก็ยังให้มุมมองเชิงบวกสำหรับราคาทองคำนะคะก็ดูว่าแนวรับระดับ 1,507 โทษค่ะ 1,756 เหรียญ 1,750 เหรียญตรงนี้นะคะนักลงทุนก็เข้ามาสะสมช่วงประมาณนี้ได้นะคะ
อืม
ก็อาจจะมีแรงซื้อเข้ามามากนะคะในช่วงแนวรับที่ระดับ 1,750 เหรียญนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แนะนำนักลงทุนถ้ายังไม่มี position แล้วก็เก็งกำไรในระยะสั้นนะคะก็เข้ามาทยอยสะสมได้ส่วน เป้าหมายนะคะตัวแนวต้านนะคะก็ดูต้านแรก 1,780 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะแล้วก็ต้านต่อไป 1,794 เหรียญนะคะแล้วก็ต้านของสัปดาห์นะคะก็ดู อาจจะเห็นแนวต้านที่ 1,803 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะก็ให้ดูให้ดีอย่างเมื่อวานนี้นะคะจะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะคะก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,762 เหรียญถึง 1,780 เหรียญนะคะก็หลังจากที่ขึ้นไป test 1,780 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ในช่วงค่ำเมื่อวานนะคะก็มีแรงเทขายทำกำไรออกมานะคะ
อืม
หลังจากการประชุม G20 นะคะในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็มีการ ให้ทางยูโรโซนระดมเงินทุนเพิ่มเติมก่อนนะคะที่จะเข้าไปช่วยเหลือตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยลบในระยะสั้นสำหรับทองคำนะคะแต่ก็อยากจะให้นักลงทุนติดตามนะคะอย่างวันพรุ่งนี้นะคะทาง ECB ก็จะมีการแถลงการเกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้ระยะสั้น3ปีนะคะ
อืม ครับ
LTRO ตรงนี้ก็ อาจจะ เป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาทองคำได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ทางรัฐสภาเยอรมันก็อนุมัติเงินช่วยเหลือรอบที่2 จากกรีซแล้วนะคะ
ครับ
แต่ตรงนี้เนี่ยคาดว่าการประชุมสุดยอดผู้นำยุโรปก็น่าจะมีการอนุมัติหลังจากที่ รัฐมนตรีคลังของยูโรโซนก็ถือว่าอนุมัติไปแล้วนะคะ
ครับ
ตรงนี้อีกอย่างหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลลบต่อราคาทองคำอีกด้านหนึ่งก็คือทาง S&P ก็ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของกรีซลงมาที่ระดับ selective default นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการผิดนัดชำระหนี้บางส่วนนะคะ ซึ่งจะถามว่าถึงระดับ default ไหมก็ยังนะคะ
อืม
ก็เนื่องจากทางเอกชนก็มีผลขาดทุนที่แท้จริงไปถึง 74% หลังจากที่กรีซได้เริ่มสวอปพันธบัตรแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยต่างๆ
ครับ
ที่นักลงทุนจะต้องติดตามรวมถึงน้ำมันนะคะ ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างส่งผลต่อราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ
ครับ
อย่างก่อนหน้านี้ราคาน้ำมันก็บวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องอย่างสัปดาห์ที่แล้วก็บวกขึ้นมามากนะคะ แล้วก็อย่างเมื่อวานนี้ราคาน้ำมันก็ปรับตัวลดลงไป 1% กว่าๆตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำให้ปรับตัวลงในระยะสั้นด้วยเช่นกันค่ะ
ครับขอสั้นๆอีกนิดนึงครับผมในช่วงของวันพุธหรือว่าวันพรุ่งนี้ก็จะมีการพิจารณาอย่างที่คุณณัฐได้เรียนกันไปในส่วนของ ECB ที่จะปล่อยกู้ LTRO หรือว่าดอกเบี้ยต่ำเนี่ยนะครับตรงนี้จะถือลุ้นจนถึงวันพฤหัสบดีก่อนที่เราจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในรายการได้ไหมครับ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนระยะกลางนะคะ แล้วก็เป็นรอบสัปดาห์นะคะ ก็มีโอกาสที่จะไปทำกำไรตรงแนวต้านอย่างที่บอก
อืม
1,780 ลุ้นอีกครั้งได้นะคะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนระยะสั้นนะคะ ก็รอเข้ามาสะสมในจังหวะแนวรับที่บอกไว้ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ปัจจัยทางเทคนิคประกอบปัจจัยพื้นฐานกันด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณณัฐครับ
ใช่ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ผู้ชมท่านไหนที่อยากจะเข้าไปลงทุนในส่วนของทองคำก็อย่าลืมติดต่อเข้าไปที่ Classic Gold Futures นะครับ